กลับมาพี่มาแล้วเดี๋ยวหน้าเราพ่อแม่พี่น้องการที่นำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลต่อพระองค์เจ้าพี่น้อง
ลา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  ลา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  ลาลาลา นึกอยากจะลืมใครเขานึกอยากจะลืมใครเขาที่ทำให้เราเสียใจสุดแค่โอ้แฟนโอ้แฟนอยากจะเห็นหัวใจ เจ็บอะไรที่ไร้ราคาเพียงเจ้าเป็นทางเห็นน้องแป้งดังก้าก็ย้อนให้มากินเลยพอก็ย้อนให้มากินเลยพอ ลืมยากเย็นจริงนะ ลืมยากเย็นจริงนะถึงใช้เวลาเลยให้ลืมคนดีมันสุดวิสัยแค่นอนเร็วมันก็ไม่สำเร็จเลยนอนจนปัญญาอยากลืมเขามาท่ามาสุดปัญญาฉันลืมอยากแก่ลืมสุดปัญญาฉันลืมอยากแก่ลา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  เห็นเขาเบาน้ำดีใจอ่อนเห็นเขาเบาน้ำดีใจอ่อนเขาไปเลือกว่าใดใจนั้นใจความช้ำช้ำมันเสือไปหมดความช้ำช้ำมันเสือไปหมดเหลือแต่ความรักทนควรเขาทำไว้หัวแก่ไม่ย้ำเขาว่าตองหัวแก่ไม่ย้ำเขาว่าตองความเจ็บก็จะพอลืมซ้ำสางนี้ อยากลืมอยากลืมฉันลืมอยากอยาก อยาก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 ลืมเขาทันที บางวันคิดถึงเขาบ้างทวีคิดเห็นความดีก็ลืมลืมเขาไม่ยอม หนักใจหนักใจหนักใจเหลือเกิน ปล่อยน้องว่าเธอตั้งหลายกระทงอยากลืมวันนั้นให้สิ้นสุดลงไว้บุญไม่ส่งเกิดมาพี่คงไม่รัก ลืมอยากแต่ลืมคนหลายใจ อยากจะลืมไว้น้องกลัวอกหัก กลัวพี่เห็นน้องเป็นทากลัวพี่ไม่รักเป็นแฟน ยิ่งอยากลืมแฟนปล่อยจนคราบัว ลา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  ลบเขาแล้วลืมเขาอยากอยู่ลบแล้วลืมเขาอยากอยู่ไผบ่ถือบ่โหนะเธอทุกแห่ง คือดังตัวจังกันชักคือดังตัวจังอยากสิหาทางลืมหักเขาจนหมดแล้ว หักเขา จนหมดแล้ว อันนี้นางนาไทยในพระไทยโหทู พอแต่เห็นซาผู้ว่าเขาเน เนียมคน ในกระมอนซึมเศร้าโกดเขาคงคี มันสั่งบ่ยศยานเว้นให้บาปนา ทำให้เสียวงศาลาสกุลบุญกวง กันเมื่อปวงคนโห อยากอายเขาเจ้าเพื่อ เขาสร้างทำประมาทใดบ่กลัวยานย่ำเกิน
มีอยู่คนน่าจะเป็นนักการเมืองคุ้นหน้าคุ้นตา
ต้องเสียวคำเว้าไปทุนกองผู้นะ เจ้านี่สมสาดน้อย สิจ้าตานต่อ พระองค์ นี่นะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเลย ใส่ชุดดำเนี่ย มวยโม่หมดเลย
บริการเสีย เรื่องที่น้องดวงมานี่ กับพาจุกับพานุชาจากเหตุลักลอบเล่นชู้กัน
อยู่ดีๆนาตยา
มันจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายเสียจริง เราจะต้องเป่าน้ำเรื่องนี้ไปกราบทูลเสด็จพี
อยู่ในนาตยา
จากเพชร
เธอสิไปใส่บ่ได้ อยู่ดีบ่มักดี ชอบสอนรุ่นสอนเรื่องของคนอื่นดีนะนะนาตยา
เรื่องที่เกิดขึ้นเราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ เอาละในเมื่อได้เห็นความลับของเรา เรา เราจำเป็นต้องปิดปากของเธอนะเนี่ย เอาดิ เอาดิ อยู่ดีมามักดีมั้ง สยาสลบไปเลยยี่เมีย โอ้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 
เขาเอาเสียแล้วลุก
เด็ดพี่ไหมคะ เด็ดพี่มานี่ไหมคะเด็ดพี่
ลงมานี่ เด็กก็ส่งฝ่าส่งฟังเด็กลงมานี่ฮะ
ไม่บอกดังสิไหมคะ เขามาจอกอันหนึ่งอันนอกไปคะเด็ดพี่
เบิ่งยังกันลงมานี่
อีเมียหลวงมาทำนอกมา อีน่ะแต่ย่าว่าเล่นสู่ไหมคะ
ลงมานี่ เจ้าบอกยังว่าเจ้าพูดโตบ่ฮะ
รู้ตัวดีไหมคะเด็ดพี่ เชิญเดี๋ยวตรงนั้นขั้นมาเสือไปคะ
โอ้ ขันกันว่าเรื่องนี้มันเป็นความจริงแล้วก็ ระวังหัวเจ้าจะหลุดออกจากบาทดวงวันนี้
โอ้ โอ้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 นาตยา เมียรักของพี่ น้องช่างทำมีเสลือเกินในน้อง อีบอกอีบ้านนะพ่อก็ได้ขึ้นชิมาลังจับบักเสียนาดนางแล้วจะไหนกันล่ะ นาตยา ดูแลลูกในท้องของเราให้ดีนะนาตยา นาตยาเมียรักของพี่อะนาตยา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 เฮ้ย
ปากโถ บักจักแพงบักทรยศ
เฮ้ยไปแล้ว
นี่นาตยา
อยู่แล้ว
สารแล้ว นาตยา มึงทำแบบนี้ หมายความว่าในนาตยาฮะ
เสด็จพี่ตบหน้าบอกฉันยังไหมคะเสด็จพี่
ตบหน้ายังขามองเขาได้ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง เธอนี้น้ำคนหันได้กินน้ำของ เสียแรงที่เรา หวังว่าจะได้สายเลือดบริสุทธิ์จากท้องของเธอ แต่แล้ว แต่แล้ว มันก็เป็นสายเลือดสุดตัว
เสด็จพี่ หม่อมฉันมารู้เรื่องไหมคะ หม่อมฉันถูกใส่ร้าย เด็ดพี่ เด็ดพี่พูดถูกแล้วนะเพคะ หน้าแต่ยานั่งเล่นส่งฉะนั้น ลูกในท้องก็คือลูกสู่เลือดสู้ไหมคะเด็ดพี่
หลวงวันนี้พูดถูก เธอเล่นสู้ ฉะนั้นแล้ว ลูกในท้องของเธอ มันก็เป็นลูกสู้ ลูกสู้สายเลือดสู้
หม่อมฉันถูกใส่ร้ายเพคะเสด็จพี่ คนที่หลักลอบเล่นสู้ ก็คือดวงมาดี พระเจ้าจะเพชรเพคะ
นาตยา ที่จะว่าเป็นความจริงบนนาตยา
เด็ดพี่ เด็ดพี่ งับมาดิ เด็ดพี่อย่าไปไข่มันนะเพคะ มันโกหกเพคะ หม่อมฉันเข้าใจนะว่า เวลาหมาจนตรอก มันยอมหาทางออกจนใดไหมคะ คิดเบิ่งดู ดวงมณีคนนี้ อยู่น้ำเด็ดพี่ตลอดยี่สิบสี่
เนี่ย
แล้วมองฉันสิมีเวลาใดไปนอกใจเด็ดพี่ข้าเด็ดพี่ว่าเผลอ
นั่ง
เอาดอกจะซื้อดอกว่ามีทางดอกไปค่ะนางใส่ลายมอมฉันเป็นคะเด็ด
นาตยา พี่ไม่ได้มองในนาตยา ทุกสิ่งทุกอย่างพี่ก็มอบให้แก่เจ้า แม้กระทั่งตำแหน่งพระมเหสี มันก็เป็นของเจ้า พี่นับมือนับเล็บ เฝ้าทนุถนอม หวังว่าจะเห็นหน้าลูกของเขา
ใช่ไหมหลังมานี่เป็นรูป
แม่เดียวบนนาตยา
ก็ไปตั้งรูปแล้วเวลาจะกด
สิ่งที่เธอตอบแทนพี่ มันคือการทรยศที่บอกฮะ
หม่อมฉันอธิบายความจริงค่ะเสด็จพี่
นาตยา ฟังคำเมาของเธอบ่น่าเชื่อ ดวงมันนี่น่าเตือบ่เคยเป็นดอกห่างเฮา
จริงเพคะ
สามสิบเอ็ดสู้ให้เสียงี้สักคุณผัว ตัวเองทำผิด ยังไม่ยอมโทษผิดให้คนอื่นอีก มึงนี่สารแล้วสิ้นเดือน อีนาตยา ฟังคำกูให้ดี นับตั้งแต่มื้อนี้ให้มึงจื้อจำจด คำว่าไม่เหสีนาตยา มันสิบ่มีอีกต่อไป มันสิมีแต่ว่า อีนาตยา อีคนกาลีบ้านกาลีเมือง อีสารเลว อีผู้หญิงอับปีคนนี้ ส่วนดวงมณีเมียรักของกู
เพคะ
กูสิแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครมหาราณีแทน ส่วนคนเลวๆจังมึง สิเป็นตายทั้งใด กับไปนี่
อีหมาสามัน เจ็บบ่นั่นโอ้ยเนาะ
อามาตย์หลอน
ครับพระองค์
เอาอีผู้หญิงอับปีคนนี้
เอาไปใส่ละ
ไปตัดคอคนเดียวนี้
ไม่ ตายแล้วคนมีทองมีใส่ย่างดี ขาคนทองคนใส่ผีหายได้พระองค์สิบ่
ผีหายไปได้กูกับว่ายานดอกเว้ย
ก็บ่ย่านเหสี
หมอผีไม่เต็มบ้านเต็มเมือง
ขาพัน
มึงเข้าข้างมัน
เขาเลย
เป็นผัวมันเป็นบอกฮะ
ใส่ลายคนดีดีเลยอีหนีเขี้ยวเนี่ย
มึงมาไผ่บักหลอนฮะ
บ่มีบังอาจพระองค์บ่มีบังอาจพระองค์หูฝาดไปแล้วเอาจังสีสาพระเจ้าค่ะพระองค์ ขั้นสีประหารขาให้นั่งตายมรณะขอให้ออกลูกน้อยสาแล้วจังประหารสะเป็นหยังถือว่าสงสารลูกน้อยๆอยู่ในท้องว่าท่านได้ลืมตาดูโลกเอาจังสีสาผมขอสะพระองค์ผู้ขาขอหลายๆโอ้ยลำรวยเก่าพระองค์ขอแห้ง
มึงขอแต่หลอนนะ ก็ได้
เป็นบุญ
ในเมื่อมึงกล้าขอกูก็กล้าให้
นี่ลาสุดยอดเลย
กูสิมาฆ่ามันก็ได้
โอ้ยดีดีดี ว่าตาย
เพื่อเห็นแก่ว่าเด็กในท้องที่ยังบริสุทธิ์อยู่
แมนแมน
แต่ถ้าหากว่า
เป็นอย่างไร
เมื่อใดมันคลอดลูกแล้ว
เออ
ให้เนรเทศมันหนีออกจากบ้านจากเมืองของกู
โอ้ยังไข่มีชีวิต
ส่วนบรรลุในท้องของมัน
เอาไปออก
มึงก็สิไปเลี้ยงใส่กลับไป
นี่
แต่ห้ามเข้ามาในเขตพระราชฐานโดยเด็ดขาดเข้าใจบ่หลอนฮะ
เข้าใจแล้วพระองค์โอ้
ไป
ยังมีชีวิตอยู่
เอามันหนีออกจากนากูนี่ไป
โอ้ยสาธุสาธุเป็น
โอ๊ ย
เป็นอย่างไรวันนี้คือโอดโอย
โอ๊ย เจ็บท้อง
เจ็บท้องกับไปขี่ออกของน้ำอยู่ฟังดิ
เจ็บท้องจะคลอดแล้วเลย
จะคลอด ตายละบาดนี้ตั้งคลอดพวก เป็นนักไฟอันหมอตำเนี่ยอยู่ใส่ฝ่าลุกฝ่าลุก ว้าย
เอามาหนีไป
โอ้ยหมอ
โทษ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  เด็ดพี่ของหม่อมฉันบ่นามาเจอเรื่องอย่างนี้เลยเบคะ หม่อมฉันเห็นใจเด็ดพี่เหลือเกินเบคะ
ดวงมันนี้ พี่บ่เกิดเลยว่า จักเพชรน้องแต่แท้ของพี่ทำกับพี่ลง แล้วนาตยาอีก พี่เสียใจเหลือเกินดวงมันนี้
เด็ดพี่มาต้องขึ้นหลาย นิ้วเดือแรกก็ตัดออกไปค่ะเด็ดพี่ นี่เด้สายโลหิตคนของเด็ดพี่นั่นนะ
ดวงมันนี้
เบคะ
ตอนนี้พี่ได้ลูกเพียงคนเดียว ดวงมันนี้ดูแลลูกให้ดีเข้าใจบ่
รับปากไปคะ
มาเอลดีแท้มาเนี่ย
ล่มไปคะ
เอลน้องล่มตี
สมใจแล้วดวงมณีนางนาแผนกันในเทือนี้พระองค์เจ้าบ่ตอง พี่ถึงต้องมัวมืดบังตา พญาเมืองลงไหลไปนางคนนี้ ในภายนา ต้องหาทางเป็นยังไง อนุเจ้าผู้น้อง ต้องขอบานแม่นางเท ในยาม นั้น
แผนการในครั้งนี้พอพระองค์หลงเสือพี่น้องนาตยาลิงตนเป็นคนรายบาปหลายเพื่อนว่าออกลูกแล้วไรมันหนีบ่ให้อยู่เด้อหลอนเด้อ มันออกลูกแล้วไรมันหนีออกจากบ้านจากเมืองของกูพากุมารอ่อนหน่อยเอาไปเลี้ยงทายวังส่วนลูกของมันให้ตูไปเลี้ยงอยู่ทายวังบอกมันว่าห้ามเขามาในเขตพระราชฐานบ้านกูโดยเด็ดขาด
ละตายหรือยัง ให้นางหู รู้ว่าฉันรักเธอ หูไว้เด้อเมียผมคือเบอร์หนึ่ง ว้าว ละบุญพลา ให้อยู่ถึง ก้นบึงใจ ของบางอาย รับรอง ได้ หากแต่นาง ละเด้อน้อง โอ้ ยรู้ไหม จะรอเพียงแค่ เธอ
ของผมก็ชัด
สวัสดีเฮียพงษ์ด้วยนะครับ ผู้ไปได้เธอเบอร์หนึ่งเด้อ ฝากซิงเกิลใหม่ของต้นตะยานเริ่มได้กันแล้วกันครับฟังในทางช่อง YouTube เพชรโสธร Official ด้วยนะครับ Number one ใจสั่งว่า I love you I can do ไม่หัวฉันหาจริง ในชาตินี้ที่สุดถ้าได้แนบอิงว่าเธอนั้นคือทุกสิ่ง คือหญิงที่ใจต้องการกำแพงกัน สักกี่วันฉันก็จะรอเธอ missed call จะรอแค่เธอเท่านั้นฝืนลิขิตฟ้าหูอยู่ว่าต้องเจ็บพอนั้นบอกใจต้องมีสักวันเวลาเท่านั้น ถึงตายก็ ยอมเต้นคุณหมอเต้น อ้าว บ่ยอมต่อทางใจของอายบ่ยอมต่อทางใจของอายเพราะว่าหลายหักด้วยใจคือเจ้านั้นคือคนเดียวเท่านั้นเท่านั้นไอ้เท่านั้นเท่านั้นไม่มันแม่นหักเธอไป อย่าเพิ่ง say no ถ้าเห็นเบอร์โทรของอายอย่าเพิ่งตัดสายเปิดใจให้อายได้บ่ต่อให้เจ็บหลายอายนี้มีใจจะรอไอ้ดีมีบ่อยากขอคุยสายกับเธอ อยากนั้นอยากเจอแค่เธอ เธอรู้บ้างไหมว่าของหัวใจของอายหัวใจเซอเซอถึงแม้ต้องตายหูไว้ไว้ฉันห่างเธอหักเธอเสมอไว้โลดเด้อหักเธอหมดใจ หัวใจบ่ฮักไผเลยน้องหัวใจบ่ฮักไผเลยน้องเมื่อต้องจองไปได้บ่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 หัวใจได้ไหมให้อายที่ใจนั่นละแม่นนักหลายต่อให้ต้องตายหัวไว้ว่าฮักเจ้า จะมีแค่สองเราที่เข้าใจกัน ขอบคุณที่กำลังใจจากน้องสาวหมอเด้อ โอ้ย ขอบคุณที่แม่ครับผมแม่ผมฝากด้วยนะครับ
อ้ายเป็นคนตาหักอย่ามาอ้างว่าบักซีเดอเห็นอ้ายเป็นคนเสือแต่ก็หักเธออย่างจริงใจ อ้ายเป็นหนุ่มบ้านนาการศึกษาบ่แม่นกี่ไกลมหาวิทยาลัยเคยขึ้นรถผ่านรามคำแหงเคยขึ้นรถ ผ่านรามคำแหง อ้ายมาฟังหมอลำอย่าเหยียบย่ำอ้ายเลยคำแหงเลือดอีสานมันแหงชอบเสียงแคนเสียงลำเสียงพินเห็นเป็นหนุ่มไข่แหงกินข้าวแกงสิเป็นเพชรเอ็น สร้างมาเคยยามเป็นไอ้กะคักว่าบักซีเด้อไอ้กะคักว่าบักซีเด้อ บักอือบักบกบักแตงบักฟักบักแฟงบ่พักเอินอร่อยอกน้อยใจเหลือเกินพากันเดินละแต่บักซีเด้ออะบักเกียบบักนัดบักขาบักโกดบักเต้าบักพาบักเปิดคือบ่เอินกันละเด้อเอินบักซีเด้อเฮียดเด้เฮียดเด้ ขอบคุณครับ เห็นว่าไอเป็นลาวกับเป็นลาวระดับอินเตอร์ใส่กางเกงนางเรือผ้าเข้ามากับเป็นผ้าไหมใส่รองเท้าเท้าเทียมเสื้อขยับลายดอกพุทธไอเรียกซ้อนรับก็ได้อย่าได้ว่าบักซี่เด้ออย่าได้ ว่าบักซีเด้อ มันคือเหลือง ขอบคุณครับ อายเป็นคนตาหักอย่ามาเอิ้นว่าบักซีเดอเห็นอายเป็นคนเซอร์แต่ก็หักเธออย่างจริงใจ อายเป็นหนุ่มบ้านนาการศึกษาบ่เป็นกี่ไกลมหาวิทยาลัยเคยขึ้นรถผ่านรามคำแหงเคยขึ้นรถผ่านรามคำแหง อายมาฟังหมอลำอย่าจะจ้องอายเลยคำแหงเลือดอีสานมันแหงจอกไอ้แหงเสียงลำเสียงพินแม่เป็นหนุ่มไข่แหงกินข้าวแกงชีวิตติดดินสร้างมาเธออย่าเป็นอายกะหักว่าบักซีเด้ออายกะหักว่าบัก ซีเด้อ บักอือบักบวบบักแตงบักฟักบักแตงบ่พากันเอออร่อยอกร่อยใจละเกินพากันเออละแต่บักซีเด้ออะบักเปียบบักนัดบักหนาวบักโดดบักเต้าบักเต้าบักเออคือบ่เอิ้นกันละเด้อเอิ้นบักซีเด้อเครียดเด้เครียดเด้อ เห็นว่าไอเป็นดาวกับเป็นดาวระดับอินเตอร์ใส่กางเกงแรงเรือผ้าเขามากับเป็นผ้าไหมใส่รองเท้าเท้าเทียมเสือขยับลายดอกพุทธไอเรียกสันรับก็ได้อย่าได้ว่าบักซีเด้ออย่าได้ว่าเฮียพงเด้อ ขอบคุณพี่ปั๊มด้วยนะครับ บักถือบักบบักแตงบักฝักบักแตงบ่พากันเอินโอ้ยอร่อยอกร่อยใจละเกินพากันเอินละแต่บักซีเด้ออะบักเทียมบักนัดบักหนาวบักโดดบักเต้าบักเต้าบักเออคือบ่เอินกันละเด้อเอินบักซีเด้อเครียดเด้เครียดเด้เครียดเด้ อย่าว่า
ขอบคุณคุณพ่อครับเด้อ สายตาพี่ก็มองสาวมองสาวสาวน้อยสาวแก่ก็ลอ มองแม่ห้างสาวอยสาววงแม่ห้างก็มองยอดสายตา มองหน้าเนี่ยพ่อเต้ามาอิงสายถามหากำไรไม่หยุดยั้งหากินสายตาไม่กลัวนี่สิให้ตายตรงนี้อยากจะรีบเบ้ จีบผู้ใดและแม่นบ่มีทางมาพบ ทางผมมีแต่ผู้กับซ้อนมีแต่หมดเท่าใจ ฟัง ตาไผ่มีแต่ทางเรียบร้อยสวยแล้วอ่านกินตาดาลีนไว้ดาเลนทองพี่มาหวานจองกับเจ้าเฮือนซ่านเมื่อตายก็หายแล้วหากินให้มีเว้นฟ้า ตามใจบ้าสองแมว ผู้หญิงและเสียสาวเป็นแถวเอออย่าโฉบไปดังแล้วไอ้ดีนะแนวพี่ก็ไม่ปล่อยมันลงไอ้ดีนะแนวพี่ก็ไม่ปล่อยมันลง สายตาพี่ชอบมองดูหมิ่นตาชอบหากินแล้วคือละซ้ำลงกินที่ผิดเดี๋ยวจะตายโหงถ้าไม่ซื่อตรงก็เจอสากกะเบือ เห็นผู้หญิงเอาไปรับตาเป็นเหยื่อเป็นเสือพี่จะเป็นตัวเสือเห็นว่าน้ำลายเหียพวกกินเสือพัดเป็นหิวกับมาให้กินออกก่อนไปพวกเนื้อไตให้พี่ปล่อยพวกตาบาปน้ำมาอย่าด้วยปากจะพูดพี่
ขอบคุณเฮียพงษ์บอมเด้อ
อย่าไปคิดอย่างไรเด้อไอ้ดา อาจจะเหี่ยวไปบางบางเวลา ตามภาษาสุข
มันบังเดี๋ยวผมก็จะได้ยืนละ
ขอน้องน้องน้องให้สาวน้อย กับสาวที่สาวน้อยสาวลำดวนขอพบเพิ่นพ่อเป็นให้สาวนวลฟังให้มวนบ่เป็นให้เป็นเฮ็ดเอา ขอกอดน้องแน่นๆให้สาว ตามใจฟังจบหน่อยของไอ้เฮา ให้สาวคนสบายบายอย่างเขาขอโบราณสีดำให้สาว เอาไว้เป็นตา ฝากเสียงปากอ่อนอ่อนอ่อนแอยังต่อมาที่ไม่เข้าใจแม่ ย้อนเขาบังหัวเขา
เขาบัง
ชมลม หัวตาสุขเอาสาวรุ่นใหม่ขออภัยคำใดไม่เหมาะสมเพียงยังสื่อสารใจบางน้อย
เขาบังผมจะยืนนะ
จากชมรมบางกอกสาวบาง
บัง
ขอน้องน้องน้องให้สาวน้อย กับสาวติ๊กสาวต้อยสาวลำดวนขอพบเพิ่นเพื่อเป็นให้สาวนวลฟังให้มวนบ่มันเฮ็ดให้เฮ็ดเอา ขอกอดน้องแน่นๆให้สาวหน่อย ตามใจฟังจบลอยของไอ้เฮา ให้สาวบนสาวคอยบ้านยายไหม ขอโบรักสีดำให้สาวแฟน ฝากเบอร์โทรเอาไว้ในรายงานฝากเสียงหวานอ่อนๆมาอ่อนแอรักสมาจึงให้หัวใจแพ้ ย้อนจอบบังหัวเขาเข้าชมยงจากหัวตาซุ่มเอาสาวรุ่นใหม่ขออภัยคำใดไม่เหมาะสม เพียงจะสื่อสารใจฝากสายลมจากชมรมมักพวกเขาสาวบางบัวจากชมรมมักพวกเขา สาวบางบัวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเฮียพงเฮียพงเฮียพงและเฮียพง
ขอบคุณยาพงยาพงยาพงและเฮียพง
แค่นี้ว่าไงพ่อใหญ่พงเด้อ
เดี๋ยวว่า อีหลี
ฮะเอารถทั่ว คำเอาของอายบอกรับบ่ได้อายมีปัญหา เมื่อบ้านผู้เดียวสลา เอาสัญญาเลิกกันเลิกกัน สิ่งที่รอคอยอย่าปล่อยสีหน้า ดูดันพอเธออย่าไปคุยกับมันหญิงคนนี้นั้นไม่มีดีอะไร ถามหาเหตุผลลำบากเห็นเขาลากกันลงรถทัวร์ไม่ได้ปวดที่ตัว แต่มันก็ต้องปวดใจ คิดพอหอดบ้านสิไปบอกกับแม่จังได้ ก็เธอถามว่าเขาไปใส่มันเกิดอะไรจังบอกมาขอ โอสากันสากันน้ำตาเอ้ยเจ้าอย่าลังเสียงกระทบกระทั่งมาดังเข้าดอกใส่หูรู้ตอนแม่บาดถ้าแม่นั่นหูจะมาบอกมาขอผู้เฒ่ารักเพื่อภาษาคำได้ เขาว่าข้ามกรุงเทพอีสานล้อวิ่งเหมือนดานผู้โดยสารลาไป บ่หน้าบ่ลังบ่ละเมื่อบ่คนอาภัพนักทรมานใจ ถ้าหากคิดไปโอดก็ได้ให้สะอึดออกมา ปวดใจแดงสิให้แห้งกับบอกา ได้แต่สะอึดออกมา มองเอาหน้าสอบรถทัวร์ ภายในรถทัวร์เปิดเพลงเศร้าเหมือนจะย้อนยายไม่น่าฟังเลยเปิดตอนนี้ตอนท้องฟ้า บัวชีวิตมีควันเด็กอพันตัว นั่งกุมหัวใจสะอื้นฝืนทนต่อไป รถแล่นไกลลอรถตับถนนเพื่อนเอาความเล่าแล่นใส่ รถแล่นไกลใจแห้งอกเอาบ่มีเจ้านั่ง เพียงคืนชีวิตมันบ่ใส่เจอเกียงบ่เพียงบางเธอคุกขาบ่เธอนั้นนี้ คือกำบังหางตา หากผู้มี เจ้าของแล้ว ขอบคุณพี่พงษ์ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องทางพ่อท่อขอบคุณพี่น้องทางกาฬสินธุ์นำเด้อ ขอบคุณพี่ขอบคุณแม่ปั๊มเด้อ
ที่ของดามาที่นครอิระวดีขององค์ปัทมานาในยี่สิบปีผ่านพี่น้องยาแม่เทพพินเพิ่นประสูติลาพรพิมลธิดาหน่อย เสด็จพ่อเสด็จแม่บอกไว้ว่านางมีคู่หมันทั้งเมืองนครใหญ่โยนกกำทางแผ่นแห่งพระยาอายุครบยี่สิบปีตามสัญญาต้องไปแต่งงานเป็นสีสะใภ้แห่งโยนกนครขององค์อิระนายาแม่ดวงมาลี
คุณพี่จอด้วยนะครับ